เทคนิคลับที่สามารถปรับอารมณ์ตัวเองได้จากการที่มีอารมณ์แปรปรวนจาก PCOS ทำได้ภายใน 1 เดือน มาฟังกันครับว่าพี่แคร์ทำได้ยังไง
พี่แคร์นะคะ พี่แคร์เป็นนักวิจัยนะคะ ก็คือต้องทำงานเกี่ยวกับโครงการวิจัย วิเคราะห์ข้อมูลมีความเครียดมากอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไปเจอว่าตัวเองเป็นโรคถุงน้ำรังไข่ค่ะ ก็เลยต้องรักษานะคะด้วยการฉีดฮอร์โมนค่ะ พอเจอฮอร์โมนเข้าไปอารมณ์ก็ยิ่งแปรปรวนมากเลยค่ะ ซึ่งตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร คือมันทั้งเครียดทั้งมีเรื่องฮอร์โมนเนาะ แล้วก็เลยไปหาจิตแพทย์นะคะ เพื่อที่จะรักษาอาการ เพราะว่าเครียดง่าย แล้วก็ใครที่พูดไม่เข้าหูอะคือโดนเหวี่ยงวีนแบบว่าหน้าเป็นคนที่น่ากลัวมากอะทีนี้ก็จะแก้ปัญหาเนาะแต่ก่อนเนี่ยก็จะแก้ปัญหาด้วยการกินขนมนะคะ ไปหาจิตแพทย์แล้วเนาะจิตแพทย์ก็คือบอกว่าให้ลดการทำงานลง ซึ่งมันก็ลดยากแต่ยังไม่ต้องกินยาเนาะยังไม่ให้กินยาแล้วก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองอะค่ะ ทีนี้ก็ได้เจอพี่คนนึงแนะนำให้ทานชุด Feel Great นะคะ ซึ่งตอนแรกก็ยังไม่กล้าทานเพราะว่ามันไม่รู้ว่าคืออะไรเนาะก็อยู่กับความทุกข์ทรมานข้างในเนี่ยเป็นปีเลยค่ะ จนไม่ไหวแล้ว ก็เลยลองทานชุด Feel Great ดูนะคะ ซึ่งครั้งแรกที่ทานเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าอาการที่มันสั่นไหวข้างในที่มันแปรปรวนมากๆค่ะมันดีขึ้น แล้วก็ทานต่อเนื่อง 1 เดือน ก็คือรู้สึกว่าควบคุมการกินได้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้ลดของหวานลงนะคะ เสร็จแล้วตอนนี้ทานมาได้ 1 ปีก็คือคุมตัวเองได้เรียกว่าเกิน 90%แล้วอะโดยที่ไม่ต้องใช้ยาแล้วก็ทำงานได้เป็นปกติค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ฉุนเฉียวอยากควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้นแบบง่ายๆ อย่างพี่แคร์เลยนะครับ ก็สามารถทักข้อความส่วนตัวมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากผมได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะดูแลตลอดเส้นทางนะครับ